สวัสดีครับพี่น้อง ชาวยูทูบเบอร์ เป็นไงสบายดีป่ะเนาะมื้อนี้วันเสาร์เด้อมื้อนี้วันเสาร์ ชมบรรยากาศข้างทาง ไปน้ำครับกลับบ้านครับ กลับบ้านวันเสาร์แห่งชาติ โอ้ดีใจแล้วครับเห็นงานออกวันเสาร์ แต่เนี่ยมื้อเสาร์วันจันทร์ตีโอ้ย หงุดหงิดหุนหวยตั้งแต่ว่าท่านเข้างานเป็นพี่น้องเลย <laughs> โอ้ทุเรียนโลละร้อยผมซื้อมา เป็นแพ็คเมื่อกี้ว่า จะใครมาซื้อแถวนี้ซะเนาะ แต่ว่าพาหน่วยนี่ก็ ซื้อเป็นหน่วยนี่ ถ้าเฮาเลือกนี่ มันก็สิบ่ได้คือเขาแพ็คพาไว้เนาะ ที่เขาห่อไว้คือแกะออกมาเรียบร้อยเอออันนั้นเฮาเลือกได้ว่าเฮาอยากได้แบบเละแบบ สุกหามแบบ บ่เละบ่แข็งเกินไปนะแต่อันนี้เสี่ยงครับไอ้ ที่ซื้อเป็นลูกนี่มันหนักเปลือกมันแล้วก็เสี่ยงพร้อมว่า แกะออกมาแล้วจักมันสิเละส่ำใดจักมันสิแข็งส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะผมว่า ก็เลยซื้อเอาเป็นแพ็คดีกว่า รับประกันชัวร์ว่าได้ของดี เนาะครับ ผมซื้อมาแพ็คหนึ่งก็ สามร้อนร้อนบ่ใหญ่ปานใดดอกสองร้อยหกสิบ โอ้แพงพี่น้องเลย มันบ่ทันฮอดนะมันพอปานใดดอกแต่ว่ามันก็ออกทุกออกตลอดปีดีเลยพี่น้องอันทุเรียนนี่ก็ได้ บ่เคยขาดจักเที่ยเดี๋ยวก็มาจากจันทน์เดี๋ยวก็มาจากใต้เดี๋ยวก็มาจาก ทางเหนือเออ มีมีทุก ฤดู กินได้บ่เคยขาดครับพี่น้องบักทุเรียนแปลก บ่คือบักงอบักงอก็เป็นหนาของมันนี่เด้ แต่บักทุเรียนนี่ เออ มันออกตลอดไหมพี่น้อง ตะกี้ตะกี้ยังว่าเป็นหนาของมันอยู่เด้ ฮอดเวลาก็ยังค่อยได้กินได้บักทุเรียน บ่ได้กินตลอด <laughs> ฤดูตลอดเดือนคือจังเอ่อซุมื้อนี่ครับ ต้องยอมรับ มันออกตลอดครับที่ดี เนาะพี่น้อง อ่ะ ฟังพินมวนๆไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ แต่นั้นช่วงนี้ก็โล่งดีดีพี่น้องเลย เนาะครับ ก็เสือสัวน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย สู่มาน้ำกันกับไปน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจอดยิงกระต่ายนี่นะมันมีกระต่ายยิงว่าซั่นเด้ เออ เมื่อกี้กับผ่านปั๊มมานะพี่น้องเนาะ มันได้เลยมาแล้วนะพี่น้องเอาจอดที่ตลาดแป๊บหนึ่งนะพี่น้องเด้อ อ่ะเรียบร้อยแล้วพี่น้องไปต่อ อีกบ่ไกลปานใดดอกฮอดบ้านก็ได้ หน้านี่มันหน้าร้อนเนาะมัน ตะเวน มันตกดินซาครับพี่น้อง ให้แม่นหนาหนาวนี่โอ้ย ป่านนี้มืดแล้วเด้อพี่น้องนี่ มันสิหกโมงแล้ว แต่แม่นหนาหนาวนี่มืดครับพี่น้อง เนาะ พี่น้องคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ไปตอบคอมเมนต์ก็จะฟ้าว่ากัน มันเรียนหลายแพลตฟอร์มไหมพี่น้องเนาะ ทั้งช่องสีดำช่องสีแดงช่องสีฟ้า ช่องตัวเอ็กอีกโอ้ย แล่นหลายๆกะ วิ่นหัวแยกแยะบ่ออกคือกันเลยพี่น้องว่า จักเฮ็ดอีหยังแน่ เออ จักเอาคลิปไปลงอีหยังแน่ เนาะสับสนอยู่คือกันบางเทื่อก็ได้ ก็สิมีว่างเฉพาะ หลังเลิกงานเนาะพี่น้อง สามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มก็ยังค่อยได้นอนแต่ละมื้อแต่ละเว้น วันเสาร์ยังสี่ก็นอนดึกแน่อยู่ครับเที่ยงคืนตีหนึ่ง ก็จังได้ ไปได้ตอบคอมเมนต์หมู่พวกแน่ เนาะครับขาไปก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ มันมีภาระแต่ละคนมันบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็ยากหน่อยบางคนก็ยากหลาย เนาะครับ อ่าก็บ่ว่ากันนะก็เบิ่งเบิ่งกันไปเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเบิ่งกันไปครับผม สู้ๆกันไป ผมสิเลี้ยวนี่แหละครับ เออ เออเลี้ยวนี่ จึ๊บ อึบเติมโอเค เลี้ยวแล้วครับ ไป เดี๋ยวจะจอดซื้อของนี่นี่จักบาทแป๊บนึงก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อ จอดร้านค้านี่แป๊บนึงก่อน เนี่ยครับ จอดซื้อของแป๊บนึงครับพี่น้องพวก กับพงกาแฟไว้ได้กินยามมื้อเช้ามื้ออื่นนะพี่น้องเนาะ ไปไปต่อครับพี่น้อง ซื้อของเรียบร้อยแล้ว คำมาแรงมาพี่น้องเอ้ย เนาะ เออฝนตกเนี่ยบ่ ทั้งบ้านหมดเจ้าเป็นไรเนี่ยตั้งประเทศเป็นไรเนี่ยคือว่าบางนั่นคือจังเห็นหนอดหิมกหิมะ โอ้ยหิมะคือตกตลอดปีตลอดชาติถึงเนี้ยแถวสวีดอกสวีเดนไหมพี่น้อง เออเนาะ บ้านผมละฮ้อนคักหลาย นะ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ แต่ก็อย่าบ่อยากพอหรอกว่าหน้าหนาวเมืองไทยเพราะผมบ่คุ้นกับความหนาว แต่ผมเอาเลือกได้ผมเลือกหน้าฝนอย่างเดียวนะ หน้าร้อนก็รองลงไปหน้าหนาวเอาไว้สุดท้ายเลยพี่น้อง หน้าร้อนนี่ว่า มีแอร์อาบน้ำ เนาะครับ หน้าฝนก็เย็นสบาย แต่หน้าหนาวนี่อุ้ยอาบน้ำก็ลำบาก นอนก็ลำบากคันคันไข้ไข้ ผิวก็แตก เนาะพี่น้องผมเราบ่มากหลายกันยังวะ ฟังจมกันไปเด้อพี่น้องเลย <laughs> พอฟังผมจมครับพอฟังเฟซบอยจมครับพี่น้อง ยังว่าท่านมีหมอลำมาให้เบิ่งดอกว่า เดี๋ยวก็สิหามาให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ ขอบอกขอบใจขอบคุณหลายๆ ที่เป็นกำลังใจ ด้วยดี มาตลอด ที่บ่ถิ่มบ่ปา ช่องน้อยๆช่องนี้เนาะครับช่อง playboy studio-one เนาะพี่น้องเนาะ สถานีความบันเทิงสาระนิดหน่อย เนาะครับ เอาความมวลเขาว่า เนาะพี่น้อง ก็ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่เป็นแห่งอกแห่งใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ อยู่น้ำกันไปโดนๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปนี้ก็สิเอาซ้ำนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ใกล้สิฮอดบ้านแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิไปตามไปเบิ้งไปนั่นสุกช่องสุกอันนะเนาะพี่น้องเนาะ ครับโชคดีมีแห้งครับพี่น้องสวัสดีครับ รถคันนี้ก็ต้องสีแซงพี่น้อง แซงแล้ว